JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเขียวนะคะ วันนี้คุณครูนะคะมีกิจกรรมนะคะ สร้างสรรค์สนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังนิทานก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สนุกมากๆเลย มาพาเด็กๆนะคะ ทำแต่ก่อนที่จะไปทำนะคะ คุณครูก็มีนิทานนะคะ สร้างสรรค์จินตนาการที่สนุกมากๆมาให้เด็กๆได้รับฟังกันนะคะ แล้วก็ชมกันพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ เรื่องใบยอนักคิดสร้างสรรค์ เด็กๆคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คนที่แต่งเนื้อเรื่องก็คือคุณจันทาพีระขจรนะคะ ภาพโดยคุณเปรมาจาตุกัญญาประทีปนะคะ ว้าว แค่ดูหน้าปกแล้วเด็กๆก็ อยากฟังแล้วใช่ไหมคะ ถ้าฟังแล้ว ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ช้างตัวนี้คุณครูว่าน่าจะเป็นช้างตัวเมียเนาะ เพราะเขามีอะไรคะ เพราะเขานะคะมีโบ ว้าว เอ๊ะกำลังทำอะไรอยู่นะ ถือกรรไกรด้วย แล้วก็มีหุ่นยนต์ด้วย น่ารักมากเลย ใบยอ ช้างน้อยช่างคิด ชอบการประดิษฐ์เป็นชีวิตจิตใจ อยู่ที่ไหนมีกล่องคู่กาย บรรจุเชือกด้ายสีกาวกรรไกร ว้าว ช้างน้อยตัวนี้นะคะ เป็นนักประดิษฐ์ค่ะเด็กๆ ว้าว ดูสิคะ ประดิษฐ์ ของเล่นนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย วันนี้ออกไปเล่นกับเพื่อน ก็ไม่ลืมเลือนคว้ากล่องนั้นไป ระหว่างทาง ผ่านบ้านป้าช้าง ใบยอตาค้าง เห็นของกองใหญ่ ว้าว อันนี้นะคะ จะไปเล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็เดินผ่านบ้านของ ป้าช้างนะคะ แล้วก็เห็นของนะคะ กองใหญ่มากเลย เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าเขา จะไปทำอะไรนะ ใบยอแบบตื่นเต้นมากเลย ตาค้างเลยนะคะ เห็นของของคุณป้ากองใหญ่มากๆเลย ป้าช้างยิ้มแย้มโบกมือ ใบยอวิ่งปรือเข้าไปทักทาย สวัสดีจ้าคุณป้าจ๋ากำลังลื้อ หาของทำอะไรคะ ป้าแยกสิ่งของใช้แล้ว พลาสติก ขวดแก้วเอามาใช้ใหม่ ทำความสะอาดให้ดี ใช้ซ้ำหลายทีก็ไม่เป็นไร ว้าวป้าช้างยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ พอมีเศษขยะนะคะ ป้าช้างเขาก็คัดแยกนะคะ ขวด พลาสติกก็อยู่กับขวดพลาสติกนะคะ แก้วก็อยู่กับแก้ว เป็น ประชากรนะคะ ของประเทศที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ มีการแยกสิ่งของที่ใช้แล้ว น่าปรบมือให้สุดยอดเลยค่ะ มาดูต่อไปนะคะ ถุงกล่องกระดาษกระป๋อง คัดแยกแบ่งกองเรียงกันเอาไว้ หากทิ้งให้เป็นขยะ โลกเรานั้นจะสกปรกแค่ไหน การใช้เพียงแค่หนึ่งครั้ง แล้วทิ้งลงถังนั้นน่าเสียดาย กระดาษใช้เขียนหน้าหลัง กระป๋องใส่สตางค์สะสมไว้ได้ ว้าว อันนี้นะคะ ตอนแรกนะคะไม่น่าดูใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าพอคุณป้าช้างนะคะ เข้ามาคัดแยกขยะแล้วน่าใช้ไหมคะเด็กๆคะ เด็กๆบอกว่าน่าใช้ว้าว ป้าช้าง เป็นคนที่เรียบร้อยและก็มีระเบียบมากมายเลยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ใบยอลองถามคุณป้า อย่างนี้เรียกว่ารียูสใช่ไหม ใช้ของอย่างคุ้มค่าก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ รียูสนะคะ เป็นวิธีหนึ่งในการรณรงค์ลดปริมาณขยะนะคะ โดยนำสิ่งของที่ยังสามารถใช้ได้นะคะ กลับมาใช้ใหม่นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นตะกร้านะคะ ตะกร้าที่เขาใส่อาจจะเป็นพวกแบรนด์หรือว่าตะกร้าที่เอาไว้ให้เป็นใส่ไว้ให้เป็นของขวัญเวลาปีใหม่นะคะ ก็เก็บมาใช้ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงกระดาษนะคะ อันนี้ก็ขวดนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดาษที่ใส่ไข่ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำซองจดหมายนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ช้อนพลาสติกนะคะ และตัวนี้ก็เป็นกระดาษ นี้ดินสอนะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นกระป๋องแยมเนาะ อันนี้นะคะเป็นถุงนะคะ แล้วนี่อะไรนะคุณครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อันนี้คือกระดาษนะคะที่ใช้แล้วนะคะ สิ่งของต่างๆเหล่านี้ตกแต่งให้ดีคงสวยงามถูกใจ เอ่ยปากขอคุณป้าช้าง หนูขอบางอย่างไปเล่นได้ไหม ได้จ้า เลือกไปเต็มที่ ป้าช้างก็ยังมีเก็บไว้มากมาย ใบยอไหว้และขอบคุณ ป้ายิ้มละมุนเบิกบานหัวใจ ช้างน้อยไปถึงสนาม เพื่อนๆลุมถามถึงถุงใบใหญ่ เธอขนอะไรมานะ เปิดดูสิจ๊ะ แล้วจะเข้าใจ โอ้โห ขยะทั้งนั้นเอามาทำไมกัน เพื่อนยังสงสัย นี่แหละของเล่นของฉัน สร้างเมืองในฝันของพวกเราไง ลูกช้างทุกตัวลงมือยกแยกแบกถือของมากองไว้ คว่ำกล่องหลากหลายขนาด วางเรียงเอียงไผ่ วางเรียงเอียงพาดเป็น ตึกเล็กใหญ่ อ๋อ อันนี้นะคะ เด็กๆขา ช้างนะคะ เขาก็เลยมาแยกขยะแล้วก็เอามาทำเป็นของเล่นนะคะ คือสร้างเป็นตึกได้ด้วยนะ ว้าว เป็นไอเดียที่ สุดยอดเลยนะคะ ลูกช้างลงมือตั้งขวด ร้อยเรียงมัดลวดเป็นกำแพงใส เศษผ้ากระดาษถาดช้อน ผูกวางเสียบช้อน ประดับทั่วไป ปะติดกระดาษสีสวย และตกแต่งด้วยพลาสติกใสๆ แค่ใส่ความคิดสร้างสรรค์สิ่งของเหล่านั้นก็เก๋ไก๋ได้ ว้าว ทำไมสุดยอดอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะ พวกช้างนะคะก็เลย reuse นะคะสิ่งของนะคะนำของที่รีไซเคิลนะคะมาทำเป็นของเล่น ว้าว น่าเล่นที่สุดเลย บอนไซใบยอปอแก้ว จ้องกันตาแป๋วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เมืองสนุกจากเศษวัสดุ เพื่อนๆมองดูอย่างภาคภูมิใจ อันนี้นะคะเขาสร้างเมืองนะคะ โดยการใช้เศษวัสดุ อุ๊ย อันนี้เขาเอามาสร้างเป็นรถไฟด้วย สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คือของที่ใช้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติก กระดาษ หรือว่ากล่องนะคะ สามารถนะคะนำมา เขาเรียกอะไรนะ รีไซเคิลนะคะ หรือว่า reuse นำกลับมาmodify ใหม่ก็คือตกแต่งประดับให้สวยงามนะคะ แล้วก็คุณครูสรุปให้นะคะ แค่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ของบางอย่างนั้น เล่นสนุกถูกใจ ใช้ของอย่างคุ้มคุณค่าก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ แล้วเกี่ยวอะไรกับความคิดสร้างสรรค์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ มีตัวอย่างนะคะ งานประดิษฐ์ แต่ว่า สำหรับ งานนี้นะคะก็คือเด็กๆสามารถนะคะ ที่จะประดิษฐ์อะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนคุณครูเขียวนะคะ แต่คุณครูเขียวก็จะทำเป็นตัวอย่างก็คือ อันนี้นะคะเป็นแก้วกาแฟที่คุณครู กินทุกวันเลยนะคะ คือแบบ ที่เอาฝาออกแล้วนะคะตอนนี้เรียบร้อยคุณครู ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเอามาผึ่งไว้ ให้แห้งนะคะ เอ๊ะคุณครูเขียวจะพาเด็กๆทำอะไรนะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำ ง่ายๆนะคะ กระปุกออมสิน แต่ว่าเด็กๆสามารถทำได้แบบหลากหลายมากเลย จะทำเป็นหุ่นยนต์ทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัด หรือใครอยากจะไปทำเป็นโมบายก็ได้ ใครจะทำเป็นรถยนต์อะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งคือ เป็นแก้วน้ำพลาสติกนะคะ เป็นการ reuse นำมาใช้นะคะ อันนี้ว้าวแก้วครูเขียวสวยมากเลย แล้วก็ต่อไปเป็นกระดาษตัวนี้เหมือนกัน เป็นกระดาษที่ใช้แล้วนะคะ คุณครูเขียวจะเอามาทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เสร็จคุณครูก็เอาดินสอนะคะ ขีดแล้วคุณครูก็จะตัดนะคะ คุณครูจะทำเป็นกระปุกออมสิน แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่า จะทำเป็นรูปอะไรดี เด็กๆช่วยคุณครูคิดด้วยนะคะ นี่นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นแตนเป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษรียูสเหมือนกันที่เอาไปจัดบอร์ดแล้ว แต่ว่ามันเหลือมานะคะครูเขียวก็เลย จะเอามาฉีกก่อน อันนี้เป็นการฝึก กล้ามเนื้อมือนะคะ ให้แข็งแรง เดี๋ยวคุณครูจะต้องฉีกก่อนแล้วค่อยติดกาว แล้วก็อุปกรณ์คุณครูเมื่อกี้คุณครูผิดแล้วต้องเอาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปไม่ผ่านด้านนี้ ขอโทษทีค่ะ เป็นกาวนะคะ และต่อมานะคะเด็กๆค่ะก็ อย่างนี้นะคะนำกระดาษที่ได้นะคะฉีก อันนี้ฉีกเพื่อฝึกสมาธิแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะคุณครูก็ฉีกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบนะคะ คุณครูมีเวลา ครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เล่านิทานไปแล้วประมาณ10 นาทีนะคะครูเขียวมีเวลาให้เด็กๆอีก20ฉีกแบบว่า เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เด็กๆอ่ะมาฉีกพร้อมกับครูเขียวเลยนะ เต้นเต้นเต้น คุณครูขอใช้ คอมพิวเตอร์อัดคลิปนะคะวันนี้เพราะว่า memory ครูเขียวเต็ม กล้องครูเขียวถ่ายไม่ได้ก็เลย ต้อง โอเค คุณครูก็ฉีกไปเรื่อยๆนะคะ ฉีกไป เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เห็นไหมคะครูเขียวฉีกเด็กก็มาทำตามนะคะตอนนี้เหมือนเด็กๆนะคะอยู่กับครูเขียวที่ในห้องเลยนะคะ ใช่คุณครูไม่ตัดต่อเนี่ย คุณครูเขียวแบบทำคลิปสดเลยนะคะวันนี้ แล้วก็ฉีกนะคะ ว่าคนไหนที่ไม่มีกระดาษสีเด็กๆจะใช้เป็นกระดาษธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาด้านที่เขาไม่มีลายตรงพิมพ์อะค่ะหรือว่าเขียนมาใส่ได้ ผมก็ทำไปเรื่อยๆ คุณครูเขียวสู้ๆเด็กๆก็สู้ๆด้วยนะคะฉีกค่ะ ฉีกไปเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นคลิปสดมากเลยนะคะไลฟ์สดเลยเด็กๆชอบใช่ไหมคะ ดูเสียงครูเขียวฉีกนะคะปึ๊บ ฝึกสมาธินะคะสู้ๆนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะต้องฉีกให้ได้เล็กๆนะคะถ้าฉีกเล็กๆนี่จะทำออกมาสวยมากเลยตอนนี้คุณครูก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะทำเป็นรูปอะไรแต่คือ ในใจก็คือ จะทำเป็นกระปุกออมสินนะคะเอาไว้ เก็บตังค์นะคะ จะได้มีตังค์ เอาไว้ซื้อของที่อยากได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปนะคะคุณครูฉีกอยู่นะ เด็กๆก็สู้ๆนะคะ วิธีฉีกที่ถูกต้องนะคะเด็กๆตื้อฉีกแบบนี้นะ ฉีกให้ได้เล็กๆก่อนเป็นแผ่นๆ นี่นะคะ ฉีก ต้องทำเองนะคะถ้าคนไหนที่ฉีกไม่ได้ไม่ผ่านนะคะแสดงว่าไม่มีสมาธินะคะครูเขียวสมาธิดีมากเลยดู ฉีกต่อไป ฉีกจนจะหมด ทั้งแผ่นเลยนะคะ เพราะว่าคุณครู ชอบกระปุกสีม่วงมากเลยแต่ใจจริงก็ชอบสีชมพู แต่ว่ากระดาษครูมีสีม่วง กับสีเขียวครูก็เลยเลือกเอาสีม่วง <laughs> ฉีกไปเรื่อยๆแล้วนะคะ โอเค เด็กอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เราต้องมาฉีกให้หมดทั้งแผ่นเลย เพราะว่าเวลานั้นคุณครูจะเอามาใช้กาวนะคะแล้วก็ติด เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ คุณครูเขียวแข็งแรงมากเลยฉีกเก่งมากเลย เอาเด็กๆมาแข่งกันเร็วใครจะฉีกเสร็จเร็วกว่ากันนะ เอาเลยค่ะ สู้นะคะ ฉีกค่ะเด็กๆฉีก ฉีก อันนี้เป็นเหมือนเด็กๆอยู่กับคุณครูเลยอ๋อ คุณขอเช็ดเหงื่อหน่อยนิดนึง ใช่ ร้อนมากเลย <laughs> ให้ได้แผ่นเล็กๆนะคะ เด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมาทำตามนะคะ คนไหนที่ฉีกเองนะคะ คุณครูขอชื่นชมนะคะ คือยอดเยี่ยมที่สุดแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูเขียวนะคะ ใกล้จะได้ครึ่งแผ่นแล้ว ใกล้เสร็จทั้งแผ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไป6นาที สู้ๆค่ะเด็กๆ ฉีกเลยนะคะ เด็กๆสู้ๆนะคะ พอถึงขั้นตอนนะคะ ที่คุณครูนะคะ ฉีก น้องกระดาษนะคะ ได้ปริมาณที่ต้องการแล้วนะคะ นี่นะคะ ได้เยอะแล้ว คุณครูก็จะขอเทนะคะ เทไปตรงนี้เลย แก้ตัวใหม่ มันไม่เป็นรอย นี่ดีกว่า ไม่ชัดเจนเลย อ้าว โอเค ยอดเยี่ยมเลยค่ะ สีเมจิกนี่ใช้ได้เลย นี่นะคะเด็กๆ พอเสร็จแล้วก็ เด็กๆค่ะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัด เด็กๆค่อยๆตัดนะ นี่นะคะ ได้มาแล้ว จะทำเป็นน้องออมสินที่น่ารักนะคะ ได้กระดาษมาแล้วนะคะ เราก็ ทำไปเลย ทำต่อเลย คุณครูเขียวขอเช็ดเหงื่อนิดนึง คุณครูไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ เด็กๆก็เลยค่อนข้างจะร้อน โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ทาน้องกาวลงไป ทาเยอะๆนะคะเด็กๆ แล้วครูเขียวนะคะ ก็ ค่อยๆติด เด็กๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆแปะไป แต่คุณครูอยากให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะ เป็นการ ฝึกสมาธินะคะ น่าจะ ถ้าเป็นเด็กๆก็คงจะใช้เวลาเป็น 2 ชั่วโมง แต่ว่าครูเขียวจะเป็นใช้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แปะค่ะ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าน้องกาวเขาติดมือก็พอปล่อยให้เขาแห้งแล้วเด็กๆก็แกะออกได้ แต่ว่าถ้าล้างเลยมันก็ไม่ติดมือนะคะ เรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างคะ มาทำด้วยกันนะคะ ว้าว กระปุกของคุณครูเขียว น่าจะสวยนะ คุณครูขอนิดนึง เพราะว่าเป็นสีม่วงด้วย คุณครูชอบ ตอนนี้นะคะ เด็กๆทุกคนก็เหมือนกับอยู่กับครูเขียวที่ โรงเรียนนะคะ มาทำด้วยกันเลย ช่วงนี้เป็นโลกของการ สื่อสารไร้พรมแดนนะคะ เหมือนคุณครูอยู่กับเด็กๆในห้องเรียนเลยเนาะ ค่อยๆทำนะคะ ครูขอทาต่อ ถ้าคนไหนไม่มีแก้วน้ำก็ใช้ขวดน้ำเปล่าได้นะคะ ได้หมดเลย เป็นการ ประยุกต์นะคะ อาจจะทำเป็นที่ใส่ดินสอ ทำอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เด็กๆเลย แต่แค่คุณครูทำเป็นตัวอย่างนะ เพราะว่าโจทย์ตัวนี้ก็คือความคิดสร้างสรรค์นะคะ จะทำหุ่นยนต์เล่นก็ได้ หรือทำอะไรก็ได้ ไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆค่ะ ว้าว ของคุณครูสวยจังเลย เป็นการสร้างจินตนาการนะคะเด็กๆ ทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ผ่านมา 14 นาทีแล้วนะคะ คุณครูเขียวก็ ทำต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเด็กคนไหนนะคะทำได้ทั้งหมดเลยนี่คือยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ คือเป็นเด็กที่มีสมาธิมากๆเลย อือหือ คุณครูขอซับเหงื่อนิดนึง ตอนนี้ประมาณบ่ายนะคะ คุณครูเขียวไม่ได้เปิดพัดลมมันก็เลยค่อนข้างจะร้อนจัดนิดนึง ถ้าสมมติเปิดพัดลมแล้วก็เด็กๆจะไม่ได้ยินเสียงคุณครูไงค่ะ คุณครูก็เลยปิด เขียวรีบแล้วนะคะ ผ่านมา15 นาทีแล้ว เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะ เด็กๆสู้ๆนะคะ แต่ถ้ามือเด็กๆเลอะเหมือนอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เป็นงานศิลปะนะคะ น้องกาวนะคะ สามารถล้างออกได้นะ โอเค เป็นกระปุกออมสินที่สวยที่สุดในโลกเลย เมื่อกี้เอาไม้ปาดมันไม่ถนัดนะคะ คุณครูเขียวก็เลย ใช้มือเลย ค่อยๆทำ เด็กๆค่ะ สู้ๆนะ เป็นการฝึกสมาธินะคะ คุณครูสนุกมากเลย คุณเขียวจะมีกระปุกออมสินที่แสนสวยนะคะ ไว้ ใช้เก็บ เงินเหรียญนะคะ แล้วก็เศษสตางค์แล้ว เด็กๆก็ต้องทำเองนะคะ ทำด้วยตนเองจะยอดเยี่ยมนะคะ ว้าว กระปุกของคุณครูเขียวนะคะ สีม่วง สี purple นะคะ สวยมากๆเลย ว้าว ใกล้แล้วค่ะเด็กๆ คุณครูเร่ง เด็กๆรอคุณครูหน่อยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บงานนิดนึง ว้าวเด็กๆคะกระปุกของคุณครูก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมือของครูเขียวก็จะเลอะนิดนึงแต่ก็ไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ ครูขอ เช็ดเหงื่อนิดนึงเสร็จแล้วนะคะเราจะมาประดับตกแต่งส่วนวันนี้นะคะ พอได้ตรงนี้มาใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูก็จะใช้เนี่ยค่ะมีดคัตเตอร์อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยทำตรงนี้นะคะ เอา นี่ไปก่อน ทำเป็นจุดตรงนี้ไว้นะคะเอาไว้ ใช้มีดกรีดนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระดาษค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ และก็สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเขียวก็ จะทำเป็น อะไรนะขอวาดตาก่อน ตัวนี้นะคะคุณครูเขียวนะคะจะทำเป็น นี่นะคะเด็กๆคุณครูก็จะทำเป็นรถไฟนะคะตามจินตนาการของครูเขียวนะคะส่วนเวลาเราจะออมเงินใช่ไหมคะแล้วก็เอา เหรียญนะคะหยอดเข้าไป แล้วก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเด็กๆเป็นไงคะ ใช้เวลาทำไม่นานนะคะเป็นการความคิดสร้างขอทำแบบง่ายๆเป็นกระปุกออมสินนะคะรูป รถไฟนะคะตามจินตนาการของครูเขียวนะคะตรงนี้จะเป็นปากของน้องนะคะเอาไว้หยอดตังค์สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายค่ะ